สวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลาย วันนี้ท่านอยู่กับ ด็อกเตอร์แชงเกมเมอร์ ในเกม Ragnarok Eternal Love นั่นเอง ฮึโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเสี่ยงดวงกันอีกแล้วนะครับ จะบอกว่ามีกล่องใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นกล่องที่บรรจุอุปกรณ์ออฟแมวส่วนปีก ส่วนหมวก ส่วนหาง ราคากล่องละ หก เหรียญแมว เราสามารถที่จะซื้อได้แค่ สามสิบ วันนี้ผมซื้อไปอย่างหนัก ซื้อไปเยอะแล้ว ไม่รู้ว่าหมดลิมิตหรือยัง เดี๋ยวเราลองไปซื้อกันดีกว่า มับก็ให้ เอาละ เมื่อกี้ซื้อไปทั้งหมด สิบ อัน เดี๋ยวเราจะลองดูอีกนิดนึง อ่า หลังจากที่เราได้ซื้อกล่องตัวนี้ เขาก็จะบอกว่ามีโอกาสได้รับหินทั้งสองชนิด สองถึงห้า อัน เรามาดูกันดีกว่าว่า ยี่สิบ กล่องหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแมวเนี่ย จะได้อะไรบ้าง เปิดทีละกล่อง อย่าเป็ด ให้ตายเถอะท่านจอมยุทธ <laughs> เราจะมาดูว่ามันออกห้าบ้างหรือเปล่า อืม ก็ไม่เลวนะ <laughs> ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะเป็น สองถึงสาม จากที่เห็น เอ๊ะ นี่ สี่มาแล้ว เมื่อเช้าผมได้ทำการออฟไปหนึ่งชุด เรียกว่าการเอากล่องแบบนี้มาขายเนี่ยก็เหมือนการเร่งทำยอดอะไรบางอย่างนะ เราก็กดออฟออฟไปไม่คิดอะไร ผลที่ได้คือออฟไปแล้ว ไม่ติดออปชันที่มันใช้ได้เลยนะ เติมไป หกร้อย บาท ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่ม เราก็เติมไปอีก หกร้อยบาทนะมาดูหกร้อยบาทหลังว่าจะได้อะไร ใจร่มๆวัยรุ่น กดแม่งให้หมดเลย <laughs> แล้วท่านจอมยุทธจะเห็นว่า เส้นทางสายนี้มันน่าลงทุนขนาดไหน ไปเลยนะ เงินที่เราเอามาออฟเนี่ยก็มาจาก การขูด enchant ล้วนๆเลย ไม่ต้องสืบ บรรยากาศ ที่นี่เนี่ยก็เหมือน ที่หน้าโล้นเหล็กไหล ในเกมโยกังเลยล่ะนะ ไปดูกัน สิ่งที่เราจะออฟเนี่ยคือ เครื่องบินแล้วก็ กลอง เนี่ยครับผมนะ สองส่วนนี้เนี่ยใช้ คริสตัล ตัวนี้นะ มันก็ถ้าซื้อด้วยเงินเซนีเนี่ยจะแพงมากเลย อันนี้มาเป็นกล่องก็โดนไปแล้วประมาณ เป็นพันบาทอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าสนับสนุน add-on นะ เกมดี very good โอเคเรามาเริ่มออฟกันเลย ออฟที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ damage increase หรือเป็นออฟ เอ ที เค ให้มันรู้ไปว่าออฟเกือบสิบครั้ง มันจะไม่ได้อะไรเลยนะ ไปเริ่มครั้งที่หนึ่งเฮ้ย โอ้โห มันเยี่ยมไปเลยล่ะ โอ้ให้ตายเถอะ ออฟครั้งแรกมันก็ ออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว <laughs> โอ้โหดีใจ นะเราไปออฟส่วนของกลองต่อไป เฮ้ย <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ นะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ เอ ที เค เลย นะโมเฮ้ย Healing Multiple อันนี้คือ น่าจะเกี่ยวกับการ heal แรงขึ้นของ Please เรากดเซฟไปก่อน พักหายใจสัก หนึ่งนาที option ส่วนใหญ่ที่ผมออฟเนี่ยก็ผ่านการออฟมา ไม่ต่ำกว่า สิบ เอ็ม นะในแต่ละชิ้นมันก็ได้ เอ ที เค อย่างที่เราต้องการละ วันนี้เครื่องบินที่เราออฟไปเมื่อกี้ก็ ค่อนข้างได้ค่า เอ ที เค ที่สูง แต่มันก็ต้องมี option ที่ดีกว่านี้แน่นอน เนื่องจากกองของเราเนี่ยยังไม่ได้ เอ ที เค เลยนะ เรา จะพยายามออฟให้ติดเป็นค่า เอ ที เค ให้ได้ก่อน ไป โอ้โห นี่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 มาแล้วครับ ให้ตายเถอะท่านจอมยุทธ เอ ที เค ยี่สิบสาม ก็ถือว่า ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะ ขออีกสองครั้งแล้วกันสำหรับกอมกลตุ้ยกลอง ไป โอ้โห ให้ตายเถอะ โอ้โห เดี๋ยวมันเยี่ยมเลยล่ะ สำหรับกองเราก็คิดว่า option นี้เนี่ย ไม่ต้องออฟเพิ่มแล้วนะ เพราะว่ากลองจริงๆแล้วเราไม่ได้ใส่ตลอดนะ แต่อันที่เราใส่ตลอดคืออันนี้ เราจะสามารถออฟเครื่องบินได้อีก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ โอเคครับยี่อ่าสี่ครั้ง มาดูกันดีกว่าว่า option ที่ดีกว่านี้จะออกมาไหม ไป เอ๊ะ อืม <laughs> สู้ตาย เอ๊ะ โอ้ แม่ ถ้าออฟสี่มาซะหน่อยนะ เหลืออีกสองครั้งสุดท้าย ได้อะไรก็ต้องยอมรับความจริงแล้วล่ะ เพราะว่า เราโดนเล่นไปเป็นพันแล้ว ขืนเติมมากกว่านี้ก็คงต้องกินมาม่าแล้วล่ะเดือนนี้ ไป อืม ให้ตายเถอะ มาถึง จุดสุดท้ายของ การออฟส่วนหาง option ที่เราได้คือ เอ ที เค สี่สิบหก ซึ่งมันก็ เยอะพอสมควรแต่ก็ ขอที่มันดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ โหคิดว่าออกเป็น crit damage ให้ตายเถอะ crit resist crit def นี่น่าจะเกี่ยวกับ option critical อะไรบางอย่างนะ ฮึ สำหรับการออฟส่วนหางก็ จบไปแล้ว คราวนี้ก็จะมี ผงวิเศษตาล่มชูชีพ ให้เราได้ออฟเพิ่มกันเป็นส่วนของ หน้ากาก และ ส่วนปาก เรามีผงวิเศษอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสองผง ข้าจะบอกท่านจอมยุทธทั้งหลายว่า ออฟแบบนี้ ยังน้อยไปมันต้องได้ออฟสี่เท่านั้น นะ คอยดูไว้เถิดจะเกิดผล หยัดเป็ด หนึ่งพัน บาทที่เสียไปมันต้องไม่เสียเปล่า นะ ไป หน้ากากที่เราใช้อยู่ตลอดก็คือตัวนี้ เรา ออฟซ้ำเข้าไปเลย อย่าไปหยอง เอ๊ะ อืม นะโมออฟซีธัมโมออฟซีสังโฆออฟซี เอ๊ะ อืม เอ ที เค สี่สิบเอ็ด อันนี้ถือว่า เป็นออฟที่โลกต้องการเลยล่ะ แต่ผมไม่ต้องการ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ โอ้โห อันนี้ <laughs> เอาไปทิ้งไกลๆเลย กูไม่อยากได้ เฮ้ โอ้โห คืนได้ออฟแบบนี้อีก เละแน่นอน สู้ตาย สู้กันต่อไป <laughs> อย่าไปกลัว ออฟสี่มันต้องมา นี่คือ แรงศรัทธา เฮ้ <laughs> ทำไมมันหนักอย่างนี้ ให้ตายเถอะ โอ้ โห อ่ะไปต่อ เฮ้ โอ้ โห ให้ตายเถอะ เอ ที เค ห้าสิบเจ็ด หยาดแปด เหมือนจะดูดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง สู้ตาย เดี๋ยวข้าจะ พิจารณาใหม่ว่าจะออฟอะไรดี อ่า ในส่วนของพระจันทร์เนี่ย ข้ายังไม่เคยออฟเลย ก็ออฟไปหน่อยก็ดี ขอให้ติด เอ ที เค เถอะ นะโม เฮ้ โอ้ โอ้ my god healing bonus สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นออฟที่ดี ถ้าท่านเป็นสายแท้ง แต่ข้าต้องการ เอ ที เค ล้วนๆ อ่ะ ไปใหม่ one two three เฮ้ โอ้ เอ ที เค ยี่สิบ ให้ตายเถอะ เราเหลือให้ออฟกันอีก สี่ สี่ สิบหก สี่ครั้ง ไป เฮ้ ออฟอย่างนี้ไม่อยากเห็นเลย โอ้ไม่ไหว โอ้โห หนึ่งสองสามไป เฮ้ โอ้ย healing multiple โอ้โห อ่ะและนี่ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายสุดอีกสองครั้ง ขอให้ติด เอ ที เค เกิน สามสิบ เถอะ สาธุนะโม เฮ้ โอ้ยเหี้ยละโอ้โห ออฟเหี้ยอะไรเนี่ย Healing Multiple Healing Bonus อย่าแปดนี่มันไม่ใช่กูไม่ได้เล่นพีทไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ละโน นะ ก็อยากเก็บออฟแบบนี้ไว้เหมือนกันนะ แต่ว่ากูไม่ได้เล่นพีทไง โอ้ย สู้ต่อไป ครั้งสุดท้ายและท้ายสุด สำหรับ หนึ่งพัน บาทในวันนี้ หยาดแปดเอ้า เอ๊ะ ยังยังยัง เอ๊ะ ไอ้เหี้ย ออฟโอ้โห healing multiple ทำไมมันออกดีขนาดนี้ โอ้โห ยังยังยัง อ่ะมีให้ซื้ออีกหนึ่งอันนะ ออฟได้อีกหนึ่งครั้ง กูเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห หนึ่งสองสามครั้งสุดท้ายและท้ายสุดไป <laughs> ก็เป็นอย่างที่ท่านจอมยุทธ ทุกท่านได้เห็น ออฟในวันนี้ที่เราได้มาก็คือเครื่องบิน เอ ที เค สี่สิบหก แล้วก็หน้ากาก น้ำแข็ง เอ ที เค ห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ อืม อันนี้ ถามว่าดีไหม <laughs> ก็ได้อยู่ <laughs> ปลอบใจตัวเองนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการออฟแมว อี พี ที่สี่แล้ว ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย ใครอยากลองไปออฟก็ไปซื้อกล่อง กล่อง แบบที่ผมซื้อ นะ แล้วบอกได้เลยว่า เอ ที เค ในตัวของคุณจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยล่ะนะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี อย่าเป็น